บัดนี้แผ่นดินแห่งหงสาวดี องค์พระมหากษัตริย์ สมิงพ่อมอนมีพระธิดาให้นามว่าองค์หญิงเชนิสา พระคณิษฐาขององค์พระราชบุตรสมิงเลิศฟ้า รับบทโดยนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอม ปริญญาครับ แมวทองวิสกี้และน้องแป้ม ปริญญาจ้า
โอ้วันนี้มาในชุดหลากสี มีปลอกคอด้วย ไม่ใช่หมา คน เหรอ
ถึง เราเกิด เป็นสตรี เราก็ ต้องมี วิชา ไว้ต่อไป ภายหน้า ไม่มี ใครกล้า หาเรื่อง ฝึกวิชา ให้แคล้ว คล่อง ไว้คอยปกป้อง บ้านเมือง ถวายบังคมไหมคะ
ถวายบังคมด้วยเพคะ
เจริญสุขเถิด ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงแต่ฝีไม้ลายมือของเรา ก็เทียบเท่าผู้ชายไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดอยู่แล้ว
ถูกต้องเพคะ องค์หญิงเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็เก่งด้วยด้วยฝีมือพร้อมเพรียบไปหมดเลย
พี่ไม่ต้องห่วงหรอกพี่เองสองคนเนี่ย
และเป็นเวลาเดียวกันกับสมิงพ่อมอนเดินทางมาหา
วิชา ก็เทียบเท่ากับฉันนะรู้ไหม
องค์หญิงเชนิสาพระราชธิดาครับ
เชนิสาพระราชธิดาของเสด็จพ่อ
ถวายบังคมด้วยเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
เจริญสุขเถอะ สบายคดีนะเจ้าสองคน
สบายดีไหมคะ
สบายดีเพคะ
อีตัวแดงไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเรื่องอะไรเพคะ
น่ารักน่ารัก
แหม
ว่างๆเข้ามาในตำหนักของพ่อนะลูกนะ
ฝ่าบาท นี่นางสนมต้นห้องนะ
ก็รู้แล้วไง
พระองค์เริ่มน่ากลัวแล้ว
เชนิสา พระราชธิดาของพ่อ เจ้าคงรู้ดีอยู่แล้วว่า ศึกระหว่างหงสาวดีและแผ่นดินตองอู โดยเฉพาะมังสีชวาสู้กันมาไม่รู้กี่ครั้ง ก็ไม่เคยมีใครแพ้มีใครชนะแต่ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาพ่อแพ้มันลูกเอ้ย เพราะฉะนั้น พ่อยังมีความเจ็บช้ำน้ำใจพ่อต้องการจะยกกองทัพไปสู้มันอีกครั้งหนึ่งบัดนี้พี่ของเจ้าตั้งกองค่ายรออยู่พ่อมาหาเจ้าฝีไม้ลายมือของเจ้าเป็นยังไงบ้างลูกเอ้ย
สิ่งนั้นพ่อไม่ต้องห่วงหรอกเพคะ หม่อมฉันเฝ้าฝึกวิชาฝีมือทุกวันอยู่แล้ว
ทรงได้โปรดก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ บัดนี้กองทัพแห่งตองอูประเทศนำโดยองค์พระราชบุตรมังสีจักรกรีธากองทัพเข้าสู่หงสาวดีแล้วพระเจ้าค่ะ
มังสีจักร คงจะเป็นรัชทายาท ของไอ้มังสีชวา ลูกรักของพ่อ
หม่อมฉันพร้อมแล้ว
ถึงเวลาแล้วที่หญิงจะต้องแสดงฝีมือใน
ทุกคนพร้อมแล้วเพคะ
ถ้าเจ้าจะไปกับพ่อแล้วก็
ครั้งนี้
เดี๋ยวเราไปกันด้วย
ได้เลยลูก
แล้วเอามือถือ ดาบ ออกไปปราบศัตรู เราก็เป็นหญิง ใจสู้ ไม่ให้ ใครคง ใครกล่อม จะจับศัตรู มาฆ่า ให้ตายคา ดาบคม
มันต้องอย่างนั้นลูกรักของพ่อ
เชิญเสด็จเพคะเสด็จเพคะ
ไปเถอะ ให้มันได้รู้ว่าเจ้าเป็นหญิงก็ไม่แพ้ชายเช่นกัน
ฆ่ามัน
เมื่อองค์หญิง